ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะครับคุณเบิ้ล ปทุมราชครับกับแฟนสาวลูกครึ่งสวิตเซอร์แลนด์นะฮะที่ตอนนี้ก็เจอกับบททดสอบในเรื่องของระยะทาง หลังจากที่ส่งแฟนสาวเนี่ยบินกลับบ้านเกิดไปนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันมานี่ปีกว่าแล้วนะครับเจ้าตัวก็เปิดใจกับสื่อนะครับบอกคิดถึงแฟนมากๆเลย จริงๆเนี่ยมี plan ตั้งใจจะบินไปหาที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงคริสต์มาสนี้แหละ
ค่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับที่มันเหมือนจะกลับมาจึงต้องคิดดูก่อนแล้วว่าตกลงจะเอายังไงส่วนอนาคตเรื่องของการแต่งงานนะครับ ตอนนี้ต่างคนต่างยังไม่ได้คิดนะครับ ขอโฟกัสในเรื่องของปัจจุบันก่อนครับ
แต่งงานยังไม่คิดมั้งครับ ผมว่าผมไม่รู้ดิผมไม่เคยสัมภาษณ์เรื่องความรักที่แบบ แต่อนาคตเนี่ยผมว่าผมโฟกัสกับน้องไป ทุกวินาทีที่ยังรู้จักกันดีกว่าครับยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ จากการจัดงานหรือว่าการมีครอบครัวมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ปกติครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันประมาณปีครึ่งครับแล้วก็เขาเรียนจบพอดีแล้วมาอยู่ด้วยกันประมาณ4 เดือนเขากลับไปแล้วก็มีคิดถึงแน่นอนครับ
เออเห็นว่าคริสต์มาสจะได้เจอกันอีก
นะครับ ผมว่าจะไปครับแต่ว่าดูจากสถานการณ์ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ